แม่มอนจะมาหักเอาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ยาวเลยเนี่ย อืม อืม สิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม อืมตัวนี้ อึ๊บ บ่อยากให้มันยาว หักเอา บ่อยากให้เป็นกอใหญ่ เอากอนี่อีก แหนงมันก็เอาเบิดนี่แหละ ใส่ละหน่อนะ เดี๋ยวหักเอาเบื้องทางนั้น ข้าวเดียวกระปุ้งข้าวเดียวกระปุ้งมาใหม่ บ่ได้หึงนะ โอ้เฮ็ดได้เนาะมีดปาดเอาบ่เนี่ย มีดปาดเอาได้จังสิได้มันอยู่ในกลางโกเลย
เอาหน่อไม้อีกแล้วบ่
เอาหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม มดไม้ส้มกินเลย อยู่กลางกอแต่ตัวนี้ มีดปาดเอา
ขึ้นหลายเดะ หน่อบักใหญ่บักใหญ่
อืม หน่อไง ฮะ โอ้ฮ้อนพี่น้องเหือใหญ่เหือใหญ่ โอ้
ก้อนนั้นเด้ซะ
โอ้คนมันยังหนอสั่นอยู่บ่เอามันเถอะ เบิ่งเบิ่งมันทำไมสังไพ่ด้วย เห็นทำไมสังไพ่เลย อืมอืม สังไพ่ หน่อสองหน่อเฮียงกันเลยนี่ ไปป้าไปอีกสองมือนี่ขึ้นฮอดพุ่นแล้ว
อืม
ตัวนี้ตัวนี้เอาไว้ก่อนตัวนี้ ปาดตัวนี้ละ อืม ถุงแม่ พอบัดนี้ เดี๋ยวแล้ว มันทำไมสมล่ะ ทำไมสมหาที่พี่กายนี่
เน่าแล้ว
ปุ๊บใหญ่เมด <laughs> ตาให้มันน่ะนะทำไมกระสะออกหลายๆก่อนสิไปหา เอาเสร็จจากกระปุกเมียน ตอนนี้มันยังบ่มี ยังบ่หลายยังบ่มีหลาย ให้มันออกหลายมันได้หนอยาวหนอยังได้บ้องได้ยังมัน มีเห็ดไม้ส้ม มันเห็ดไม้ส้มคุปีไปกินนะ ซื้อก็เจ้ากระแพงสิบพันกีบก็น้อยเดียวหนึ่ง แป้งเธอเดียวก็บ่พอ ถ้ามีดเขานะคะปอกมาใหม่นะสำบาย ปอกง่ายบริยากคันผู้ปอกเป็น ผู้ปอกบ่เป็นจากมีดในใดก็บ่เป็นบ่เป็น ก็สิได้อัน
ใส่ลายไปแล้วนะมา
ปอกหน่อหนึ่งเขาแห้ง
เห็นไว้ฉุกบ่เลย
นี่เด้
บ่มีไม้จังไผ
ได้หน่อหนึ่ง ไม่สำคัญได้หน่อหนึ่ง
ไม่ฉุกมันเบิดคักว่าไม้ฉุก
เมื่อเด้บ่มีกินเด้
เอาทำไมอันนี้เห็นไม่ฉุก
เห็ดไม่สมนะข้าวเดียวก็ได้กินทิศหนึ่งก็ได้กินแล้ว บ่ได้เพิ่ง
อื้อมันห่อนเร็วเป็นเร็วอยู่ดอก
ทิศหนึ่งก็ได้แกงแล้วไม่สมนะมันบ่เฮิงดอกเห็ดไม่สมมันง่าย แม่มอนเห็ดไม่สมบ่ได้เปื่อยบ่ได้หยังเด้อ เห็นแต่เขาเห็ดเปื่อย แล้วก็ใส่เกลือหลายๆหั่นก็
เข้มโพด
มันแล้วก็เค็มมันเป็นน้ำมันเค็มเลยนั่นมันแม่นน้ำมันสม แม่มอนเนี่ยเห็ดใส่เกลือพอดีแซ่บพอดีนัว บ่เปื่อย ที่ว่าเห็ดปลาแดกอึ่งนั่นใส่เกลือหลายนั่น เพื่อบ่อยากให้มันเน่าให้ตัวมันแข็งว่าซั่นซะ ให้ตัวมันแข็งให้ปลาแดกอึ่งนะ เขาสิกินเขาสิมกเขาก็มาล้างเอา ให้มันเค็มก็ได้ มันบ่เน่าปลาแดกอึ่งต้องเห็ดเค็มๆ ตัวมันแข็งกระแดดอยู่แล้วมันเป็นนะ แม่มอนเห็ดน้ำไม่สมเป็นกระปุกปักใหญ่กินเป็นปีกับบ่เปื่อยนั่น บ่เปื่อยน้ำไม่สมนะ กินได้เป็นปี บาย แกงใส่ปูใส่ปลา ไปตำกินตำใส่มะเขือคืน มันจะแซ่บจะตำน้ำไม่สมนะ กินบ่หมดก็เข้าตู้เย็นเมี่ยนก็ กินจ้ำอยู่หัน นะตุ๊บก่อนจะเข้าว่าเอาแล้วสำ
เกลือปลาดุกเด้อบาด
จี้ลงไปครึ่งใกล้ๆหรอวะ
เอาใกล้ๆนี่เลย
โอ
ไกลอ้ยู่เราใส่ขยายอยู่
น้ำมันน่ะ ไม่เห็นโอ้ขยาย
ง่ายอยู่บ่
ขยายเห็นตัวบักใหญ่โลดแหละ
ป้าเป็น ตุ๊บปุ๊บแล้วมันตัวมันโต
น้ำมันขุ่นคักแล้วบ่เห็นโตคักปานใด
โอ้ปนแล้วกระดูกของกระมือหนาเอาปนเลยเด้อ จะเอายามใดก็เลยไปเอาจังเถื่อจะซื้อตลาดมากิน
ป่น ป่นจักสามโตก็ได้
เอาเลย ปอกแล้วเรียบร้อยทำไม อืม สิพาเฮ็ดทำไมสมเด้อบัดนี้เด้อ
ร้อนแรงบ่
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งอยู่แต่แล้วก็พัดลมเด้อแม่หมอนนะ มันแดดฝนกับบ่ตกผ้าห้องตึมตึมผ้าแตกเมื่อคืนนี่ก็ได้ คือซื่อๆเงียบ
พอดอก
ไปแล้วสุดท้ายมา ตกใจจนปิดเครื่องเมี่ยน ย่านผ้าแตกนะ อืม อะไรผัดเกียจะหายไปใส่
บ่ตกซ้ำ มาพอคือ
ตกนี่ก็แดดจ้าอยู่นี่ แดดขนาดเลย เห็ดหนอสมเมี่ยนกิน มันยากว่าได้ซื้อหน่อไม้หรือไม่มอนนะ หน่อไม้กินมีอยู่กับเพื่อนอุดมสมบูรณ์ มะม่วงก็บ่ได้ซื้อ หน่อไม้ก็บ่ได้ซื้อ อยากแกงก็แกงอยากซุปก็ซุปอยากมกก็มก มื้อหน้าสิเฮ็ดมกหน่อไม้กินมื้อหน้าก่อน สิเฮ็ดมกกินก่อนยังสั่นลอยอยู่สั่นๆซำนี้ซำนี้ให้หลายๆหน่อเลย กำลังพ่นนะ สิเฮ็ดมกหน่อไม้กินมื้อหน้า เฮ็ดหน่อสมไปก่อนหมดหน่อสมเลย ให้หน่อไม้กระสะออกละลายสิไปหามาเฮ็ด หน่อไม้กระสะเฮ็ดหน่อไม้สม ไปกินหนาแรง มันยามมันอึด หน่อไม้สมมันเขาขายเดี๋ยวทงละเศร้าบาทน้อยเดียวทงสิบพันกีบ บ่มีแล้วทงสิบบาททงหาพันกีบบ่มีแล้ว มีแต่อย่างละสิบเดียวนี่นะ ยังกระแพงยังกระแพง โหดเลย
เนี่ยแพงเนาะ
หาเช้ากินขับเนี่ยก็ลำบาก ยากเนาะ เดินเสาเขาซื้อก็ยากลำบาก แต่เพื่อนตัวเองก็ยังลำบากคือเป็นหมอเนี่ยดีบนว่า อยู่เพื่อนเอง ทุกยากก็อยู่เพื่อนเราเอง ก็สบายไปได้นึงเนาะ สิ่งใดบ่ถูกบ่ทันก็ ติดติดดีคือกันเลยแม่มอนก็ได้ เส้นกิน เส้นไวเส้นไว
ก็ปุกน้อยจะมีอยู่บ่ล่ะ
กระปุกอันกวดโลข่อยใส่น้ำมันสมแต่ก่อนนะจ้าก็ใส่มีอยู่สองอันนี่เดี๋ยวผมเห็นจักอันเลยเดี๋ยวนี้นะ แล้วข่อยสิใส่กระปุกสิใส่อะไรนี่เห็ดไว้นะคะ เสียตลอด อีแม่เจ้าเอาเมื่อบ่เพิ่นเห็ดเมื่อเมื่อใส่น้ำมันสมบ่เพิ่นเห็ดในใดเนาะ
ถ้าเจ้าบ่โทรถาม เจ้าบ่ถามเรา
อีแม่เจ้าเอาเมื่อก็ล่างเมียนหมดแล้วก็ก็ล่างเมียนหมดแล้วก็ล่างเมียน
ไปเทิงเฮือนได้สามีบ่ บ่มีซ้ำ
บ่บ่มีเพื่อนๆก็บ่มี
ยันว่าไว้อยู่เทิง
อยู่เพื่อนนางอ้นอันนึงเอาไป ตัวสั่นแหละ ว่าไปเพื่อนนางอ้นอันนึง เดี๋ยวจะออกเมื่ออยู่นะ สิไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งเพื่อนนางอ้น แล้วมดน้ำไม้ส่งกินเลยแล้วมีกระตุกกระปุกเป่าแล้ว จะไปเอามาใส่อยู่ ไปดินน้ำตาเมฆอยู่มื้อนี้
รถเต็มรถมาดูเงิน
ฮะ
เงิน มาดูเงินบ่เป็นเนาะ
เขาก็ซับแกงอยู่เรื่อยอยู่เด้อก็พอได้กินอยู่แล้วไม่เฮือนเพิ่นก็ได้เขาก็กินอยู่เรื่อย ซับแกงอยู่ ออกนอเลยนะไม่อันนี้ โป้งซุ่งเพิ่นนะ ออกนอสิได้ซับกินอยู่ได้ ตามน้องเพื่อนนั่นแหละกินนะ
ทางโป่งล่ะ
อ้นน้อย
อ้าทางก็สิบโมงบ่
เข่าน้อย จักโมงไงนี่
ทางก็สิบโมง
สิบโมงบ่ได้นี่
เขาคิดว่าสิบเอ็ดแล้วไดสิบเอ็ดคิดว่าสิบเอ็ดสิบสองแล้วได
สิบโมงบ่ได้นี่
อื้อสิบโมงสี่สิบหก แสดงว่าแดดมันแรงโพดซะมื้อนี้
อืม สิบเอ็ดโมงยังเดี๋ยวนี้แม่นบ่นี่เขาจะกตีกองเพลเลยนี่
ตีแล้วเดะน่ะ
ตีกองเพลลงวัดไปเลย
ทางก็สิบโมงสี่สิบหก ตีก่อนล่ะ
นั่นแหละสิบเอ็ดโมงยังเลย ลงเพลเลยนะ
เอ้า
อ่ะ
ฮอดแล้ว
ก่อน เดี๋ยวสิไปเอือบมันนั่นจะ ขาจก เติบด้วยพี่น้อง ยำในลายเติบ นี่มันใส่น้ำเกลือเมี่ยน ใส่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่ง ใส่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งแล้วก็ อื่นเขาก็มาปั้น ออกเบิด น้ำมันนี่ที่ออกทอกทิ้มน้ำมันนี่ที่เขาใส่น้ำเกลือนี่ ถอกทิ้มเขาก็มาใส่เกลือใหม่มาใส่กระปุกบาดนี่ เอาไว้ ใส่น้ำเกลือไว้นั่นนี่ว่าท่านได้เห็ดได้นี่ ใส่น้ำเกลือเพราะว่าให้มันจืดให้น้ำไม้น่ะจืดน้ำคมมันออกว่าซั่นซะ มือเขาก็จะมาปั้นออกเลยนี่แล้วก็ถอกถิ่มน้ำมันนี่นะ เอา ใส่กระปุก ใส่น้ำเกลือไว้นี่นะมันอ่อนให้น้ำไม้อ่อน น้ำไม้บ่แข็ง มืออื่นก็น้ำไม้มันก็อ่อนอ่อนเท่ากับปั้นเอาเข้ากระปุกเมี่ยน ใส่เกลือไหม อ่ะแค่นี้เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็มีหยังหาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มโอเคบาย